สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ yahaplanx ไปเรื่อยเอา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ yahaplanx ไปเรื่อย ตอนนี้เราจะไปไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนไปเรื่อยๆกับสมาชิกกลุ่มเดิมๆแต่ครั้งนี้จะไม่มีตำนานนะครับจะไม่มีตำนานทุกคนเราไม่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์นะเพราะเราเป็นเด็กดีเราไม่กินแล้วใช่ไหมเคนโด
อย่าพูด ฉันขี้อ้วกอยู่แล้ว
แต่มีคนแต่เพื่อนชอบบอกว่าเนี่ย ซื้อแว่นสีเขียวมาทำไมปางมีคนบอกว่ากูซื้อแว่นสีเขียวมาทำไมมันเหมือนนักกีฬาว่ายน้ำ เหมือนตรงไหน แม่ชมเขาก็ทำกัน เด็กหยาม เด็กหยาม อ่ะแม่บ้านญี่ปุ่นเด็กหยาม เด็กหยามแต่งตัวอะไรอ่ะ
เอาฟังนะไม่ชอบฉันนี่
ตอนนี้เราก็จะไปซื้อของกันนะครับทุกคนก็คือซื้อของไปแบบปาร์ตี้ที่เราจะไปปาร์ตี้กัน feel นี้เป็นปาร์ตี้แบบไหนแบบบ้านคิมคาร์เดเชียน
แบบบ้านคิมค่ะเข้าค่าย
เข้าค่ายเป็นแบบ Asia Next Top Model ใช่ไหมวะมันชื่อรายการนี้ปะ Asia Next Top Asia อะไรนะอชทมด feel แบบไบรอันตันแบบเวอร์เวอร์ ไปดูครับทุกคนว่าอาหารเราจะมีอะไรบ้างเราจะเลือกซื้ออะไรกันบ้าง อุ้ยทุกคนตอนนี้เราซื้อของกันจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็คืองบแบบ ค่อนข้างที่จะบานปลายเพราะเราอยากกินทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็ซื้อของกันเสร็จหมดแล้ว
เข้าใจ จะไปต่อกันที่พัทยา
เราไปเจอกันที่บ้านพากันดีกว่าครับทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับทุกคนเราก็จะมารีวิวกันนะครับว่าแบบบรรยากาศบ้านเป็นยังไงบ้าง
ฮัลโหลสาวสวยมากค่ะตอนนี้คือได้คอนเทนต์อยู่
คอนเทนต์อะไรอ่ะโชว์โพสหนึ่ง หนึ่งอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป เชื่อไหมเนี่ยตกน้ำนะทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะ
ฟังนะเป็น feel แบบ
อ่ะไฮลี่บีเบอร์ยืนรอแฟนอ่ะโพส
ร้อนจังนะคะ
นี่ อ่ะเนี่ย
แกทำอะไรแก โอเคเหมือนโอเค
ตามองอะไร สะโพก
ต้องเข้ากล้องคือองศาต้องเข้ากล้องอย่างนี้
อ่ะเช็คสะโพกเช็คยังไงสะโพกเช็คยังไง
เช็ค เอา ตามองไหน ตามอง
หนึ่ง สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงประเพณีชิงเป็ดนะครับทุกคน หิวเหมือนคนตายเหมือนผีไม่ได้รับส่วนบุญ
อิ่มแล้วป่ะ
พิเศษ
เด็กอย่างเขาไม่กินข้าวกันแล้ว
อันนี้กินอะไรอยู่อ่ะ
เขาเรียกว่าจุ๊บจิ๊บ
ซดน้ำสไตล์เด็กหยาม
ผมบอกไม่ไหว
เด็กบางแสน
บางแสน
เออรักกันปาจะกลืนกิน love shot เพื่อนรักเพื่อนลาย
แมวใครก็ไม่รู้ อย่าฟัง นี่ทำอะไรคะ
กำลังหั่นปลาหมึก สวยไม่ไหวทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่โอ้แซ่บแซ่บกินเป็นใบโชว์สิคะ
นี่ขอเลือกอันยาว
มันคือ target ของหล่อนเนาะ
ไม่ไหวเร็วกินโชว์ดิ ยังไงคะ
อ่ะทุกคนวันนี้นะเราก็มาเที่ยวกับเพื่อนเราเราก็จะมีคอนเทนต์หนึ่งให้กับเพื่อนก็คือ
อะไรอ่ะ
กูอะพูดนะแต่มันอะไม่เอากล้องมาหากูเลย
อ่ะ
ขโมยโทรศัพท์พ่อแม่ไปเล่นค่ะหนูมาโทรศัพท์ลูก
พูดปะสรุปมึงกดอัดจริงปะเนี่ย
ฉันกดอัดโย
สรุปนะวันนี้นะเราก็จะมีคอนเทนต์ก็คือว่า
คือ
ก่อนตายทุกคนอยากทำอะไรเราถามเพื่อนแต่ละคนเลยว่าก่อนตายเพื่อนอยากทำอะไรกัน
โอ้ย
แกต้องบอกรักแกต้องรักฉันแน่เลยอ่ะ ฉันจะรักเพื่อนผมคนแรกจะให้ยายฟางก่อนคนแรกก่อนตายยายฟางทำอะไรพร้อมเหตุผล
ยายปานยายฟาง
ก็พูดแบบไม่แรง
หนึ่งอย่าง
เออ
ฉันอยากโดน
ออกได้หรอออกได้หรอ
โอเค ออกสื่อ
ได้ไหม
เออ
ก็พูดแบบไม่แรง
อะไรนะ คุณว่าไงนะคะ
พ่อแม่กูดูช่องมึงด้วย แต่เรียกบางพูดเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้หล่อนพูดเล่นๆมันไม่ใช่ความจริงอ่ะขอความจริงอ่ะต่อไปคนต่อไปคือยายป่า
ห้ามเลือกนอนใช่ไหม
ห้ามเลือกนอนห้ามเอาความกตัญญูเข้ามาแทรกแซงในหัว
ร่อนแต่คลิปนี้จะไม่ลง
ลง
แม่ จะดีเหรอ โอเค
นอน ก็เดี๋ยวไม่นอนแน่เลย ตายแล้วมันไม่เหมือนกันไม่อยากทำอะไรฉันไม่รู้เลย
บอกคิดถึงกูบอกคิดถึงกูดิบอกคิดถึง
เอมี่
ทำไมถึงอยากมีผัวก่อนตายเหตุผล
กูก็พูดแต่ไม่แรง พ่อกูดูอ่ะ
เออนั่นดิกูว่าจะเช
ถือว่าเหตุผลฟังขึ้น
โอเค
ไม่กูจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ
มันมีประเด็นเขาบอกว่าฉันเคยเปิดเจอสารคดีที่เขาบอ
เออ
สัตว์โลกเหรอ
กว่า บทวิชาการเลยเขาบอกว่าชาติหน้าไม่มีจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุ
ใช่
เอามาดิ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แบบยายป่านเขาเลือกว่าเขาอยากมีผัวว่าเขาอะเชื่อว่าแบบ
ไหนอ่ะ
ชาหน้าไม่
ปีหน้ามันไม่มีจริงไงตายแล้วตายจริง
จริง ที่จะมีผัวตอนนี้
เราไม่มีชาติหน้านะเพราะฉะนั้นถ้าชาตินี้ไม่มีผัวชาติหน้าไม่มีแล้วนะ
โอเค โอเคมึงกับใคร
บีมคิดออกแล้ว
เดี๋ยวนี้ออกแล้ว
อาบีมคิดออก
อย่างรวย
เอ้า
ฮะ
มึงไม่ได้ใช้เงินนะ
ตายแล้ว
ก่อนตายจะทำอะไร
เออถ้ารวยแล้วมึงไม่ได้ใช้มึงก็ตายแล้วนะ
เออ
มีผัวหลายคน
โอเค
ฉันรอเล่น
ถ้าขอเหตุผล
ฉันรอเล่น
อ่ะ
พูดตรงๆแบบไม่แรง
ไม่แรง
เออ
กระจอกบอกเจ๋งมึงอ่ะ
แค่นี้เหรอเหตุผลที่มึงอยากไป
นี่อ้วน
ต่างประเทศ
เออ
อยากไปรอบโลก
เขาอยากไปกับผัวจบปะโอเค
ไม่แล้วพอบอกว่าไม่เอาความกตัญญูเข้ามาแทรกมีพ่อแม่นะ
เออไม่มีข้ามไปที่ผัวก่อนโอเค
อ่ะต่อไปยายอ้วน
ฉันอยากมีผัวดี
น้ำตา
ไม่เราต้องถามก่อนว่าแล้วตอนนี้ไม่ดีหรอ
อ่ะกลางไม้ถาม
มัน มันก็ดีอยู่แต่มันเป็น
โอเคโอเคโอเค
เหตุผลว่าทำไมอ้วนถึงอยากมีความรักดีๆก่อนตาย
โอเคทำไมอ้วน
ทำไมวะก็อยากมีความรักดีๆก่อน
อ่ะเราไปเป็นคุณเมกาโย
ไม่ไกลกว่า
แกเดามาสิว่าฉันจะตอบว่าอะไร
มึงก็ตาย
ก็อยากมีผัว
แต่งงานมีลูกมีเมีย มีเมีย
รักลูกรักเมีย
เออ
ไม่มาปุ๊บนี่แฟนกูน้องจุ๊บแจง
มึง
ฉันอยากลองมีแฟน
อ่ะ เออ
ไง
และ
พี่มี
ฉันจะพาแฟนไปกินหมูกระทะทุกวัน
โอเค
สนองนี้ตัวเองนั่นแหละ
สนองค่ะไม่มีเพื่อนกินหมูกระทะ
ก่อนตาย กูอยากรู้ความรู้สึกตอน ที่บอกว่า มึงกูกลัวพ่อกับแม่ดูช่องนี้
เออแม่
ตัดออก
ฉันอยากรู้ฉันจับตามอง
จับยังไง
จำยังไง
มือฉันเปื้อน
โอเค
ตอบแบบไม่แรงขอคำตอบแบบไม่แรง
โอเค ไม่แรงแบบสวยๆ
ขอพูดตรงๆฉันอยากมีเงินเยอะๆแล้วเอาเงินไป
ตอแหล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 
เอ้า
บริจ
ตอแหล
ไหนเราบอกหลังจาก
าค โอ้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้เขาต้องสนับสนุน sex worker ไงให้เขามีอาชีพที่ดีมีความที่เลิศ
เอ อ
ฉันนะ sex worker
ตอบมาหมดแล้วต่อไปเป็นหล่อนก็คือว่า
mission complete สุดท้ายของฉันก่อนตายก็คืออยากเห็นอีโยกับอีหวายมีผัวค่ะแล้วกูก็จะตายตาหลับ
กูได้พูดแล้ววีม
ไม่แกร้องไห้แกร้องไห้แกร้องไห้
เลย
แกร้องไห้
ที่ไหวว่าไหวจะมีผัวนะตอนนั้น
ที่ ไม่ที่แกตายอ่ะแกร้องไห้ค่ะแกร้องไห้แล้วแกก็ตายจริง
ห่วงเพื่อน ตอนนั้นบอกไหวจะมีผัวหรอแล้วก็ตาคลอลง
จริงๆจริงอีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากมีฉันก็คือเหมือนเยฟาง ได้จริง
กราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ที่ก็จะเข้ามาดูนะคะก็คือที่
แกจะลงจริงเหรอวะอันเนี้ย
เขาแบบไอเนี้ยไปเมื่อกี้ก็คือ
ไม่ได้
แกเซ็นเซอร์ด้วยนะ
แบบ เซนเซอร์คือมันเป็นความคิดแบบคิดเล่นๆมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง
ไม่จริงอ่ะคิดจริง
จะไม่กินแอลกอฮอล์อีกตลอดชีวิต
เออ
เพราะฉันเป็นนักอ้วกตัวยงโอ้ยไง
จะขี้อ้วกอยู่แล้ว
โอ้ยยังไงโอ้ยไง
จะไม่ขี้อ้วก
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแนบรูปปึ้งปึ้ง
ฉันขอนะ
คุยมันสวย
แม่ไม่ได้เห็นแล้วสุดคุยตอนเห็นแต่คนคุย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ฟังนะ คนคุยเห็นหรือเปล่า
โอ้ย
คนคุยก็ไม่ได้เห็น
ทุกคนทำตอนนี้ก็คืออิ่มมาก อิ่มแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะชูชก
อยู่ตรงไหนตอนเนี้ยกุ้งอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้หล่อนพูดว่าอะไรนะ
สมมติว่าข้างบ้านมีคนไหมเรียกมากินดิ คนเยอะ
อิ่มมากอ่ะ อร่อยมากทุกคน บ๊ายบายแค่นี้
We'll get real.